3 อาการเตือนว่าจมูกที่เสริมมากำลังจะมีปัญหา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เสริมจมูกด้วยซิลิโคนนะคะ อยากให้ฟังคลิปนี้ก่อนนะ จะได้รีบแก้ไขก่อนที่ปัญหาจะหนักค่ะ อาการแรกก็คือทรงจมูกเปลี่ยนค่ะ โดยทรงจมูกอาจจะปลายงุ้มลงเรื่อยๆค่ะ หรือว่าปลายยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ วิธีการสังเกตก็คือให้เราถ่ายรูปด้านข้างของตัวเราเอาไว้ค่ะ และลองถ่ายรูปเรื่อยๆค่ะ ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าค่ะ ถ้าปลายงุ้มลงหรือปลายยาวขึ้นคือซิลิโคนกำลังไหลลงมาที่ปลายจมูกแล้วค่ะ ควรที่จะต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะทะลุนะคะ อาการที่ 2 ก็คือสีของผิวหนังที่จมูกเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณไหนก็ตามนะคะ ถ้าสีผิวเริ่มแดงช้ำหรือว่าดูม่วงๆหรือว่าใสจนสะท้อนแสงเนี่ยแสดงว่าเนื้อตรงจุดนั้นค่ะ เริ่มบางแล้วนะคะ ก็ควรที่จะรีบแก้ไขก่อนที่จะทะลุค่ะ อาการที่ 3 ก็คือมีน้ำเลือดหรือว่าน้ำเหลืองสะเก็ดเลือด ติดอยู่ที่ในรูจมูกเป็นประจำค่ะ เป็นตำแหน่งเดิมๆค่ะ ตำแหน่งนั้นน่ะอาจจะมีรูทะลุเล็กๆอยู่ค่ะ 3 อาการนี้ค่ะ ถ้าไม่รีบแก้ไขอาจจะนำไปสู่การทะลุหรือว่าติดเชื้อรุนแรงได้ค่ะ